สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ตัว Neta วี ทู นะครับ ราคา สามเก้าเก้า นะครับ วันนี้วันที่ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทาง กลับบ้านที่ ต่างจังหวัดนะครับ อุบลราชธานี ระยะทางจากนี้ไปก็ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ โลนะครับ ไปถึงบ้านผมประมาณนั้นแหละโดยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ปกติผมกลับบ้านผมใช้เวลาเดินทางประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเรา กลับบ้านด้วยรถไฟฟ้านะครับ เราจะต้องจอดชาร์จอยู่ทั้งหมดสามจุดนะครับ อันนี้ผมชาร์จมาแล้วแหละ แบตที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เราจะไปชาร์จอีกจุดหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ อีกจุดหนึ่งอยู่ที่ประโคนชัยนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือที่ศรีสะเกษนะครับ ก่อนที่เราจะกลับถึงบ้านนะครับ ก็คือการชาร์จจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ดูแผนที่ไว้หมดแล้วแหละ นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการเดินทางนะครับ ที่ชาร์จก็ว่างนะครับ หลักๆการชาร์จผมจะใช้ของ PEA เป็นหลักนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพราะว่าใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางไปด้วยกันนะครับ ผมขับมาผมรับรถวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบสาม นะครับ รับรถวันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ธันวาคม อันนี้ก็ครบ เจ็ด วันแล้วนะครับเนี่ย วิ่งไปอ่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จอค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันต่างๆ ผมก็ยัง ใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ใช้เป็นแค่บางส่วนนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอนะครับ ใหญ่มาก อันนี้ก็เป็น ด้านหน้ารถนะครับ ด้านหน้าจะเป็นมาตร บอก ต่างๆในรถนะครับ ทั้งความเร็วใส่เกียร์ ล้อสี่ล้อ อุณหภูมิ ข้างนอกนะครับ ระยะทางที่วิ่งได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกทีหนึ่งก็ตอน รีวิวที่ สระแก้วนะครับ โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาก็ประมาณเที่ยงนะครับ ตอนนี้เราถึง การไฟฟ้าสระแก้วนะครับ เราจะมาชาร์จไฟต่อนะครับ ก็เป็นจุดชาร์จหนึ่งที่เราเราเล็งไว้นะครับ จุดชาร์จแรกก็คือชาร์จแรกจะอยู่ที่ สระแก้ว ชาร์จที่สองจะอยู่ที่โคนชัยนะครับ แล้วก็ชาร์จที่สามจะอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ อย่างที่ผมบอก อันนี้ผมจะสาธิตวิธีการชาร์จนะครับ ปกติแล้วผมก็จะเล็งไว้ก็คือการไฟฟ้านะครับ PEA ผมใช้บ่อยๆ แล้วก็อันดับสองก็คือ ปั๊ม พี ที เอ้ยปั๊มปตทนะครับ อี วี Station นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชาร์จนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ เราเข้าแอปนะครับ เข้าแอปของการไฟฟ้านะครับ เข้ามาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับแอปที่ผมโหลดไว้ปุ๊บ ติ๊กให้ดูนะครับ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ปึ๊บ พอเข้ามานี่ไอตัว ตัวสีเขียวนี่คือ พร้อมใช้งานนะครับว่างเราดูจากตรงนี้แหละดูจากตรงแอปถ้าเป็นสีฟ้าก็จะมีรูปรถนะครับ ว่ามีการใช้งานอยู่ แอปตัวนี้ก็จะเป็นทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้ภาคใต้นะครับผมให้ดู นี่ ก่อนที่เราจะเดินทางนะครับ เราก็จะเช็คนะครับว่ามันมีตู้ไหน ว่างตู้ไหนพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ นี่คือการเดินทางนะครับ การวางแผนการเดินทางของ การใช้รถ อี วี นะครับ อันนี้ผมก็เล็งไว้แล้วแหละก็คือตัวนี้นะครับตัวที่สระแก้วนะครับ คือตรงนี้แหละที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะไปชาร์จอีกทีหนึ่งก็คือตรงประโคนชัยนะครับ ประมาณร้อยกว่าโล แล้วชาร์จทีหนึ่งก็คือที่ศรีสะเกษนะครับ มันก็จะมีบอกหมดนะครับว่า ไปถึงไหนยังไงมั่งอ่ะก็คือครอบคลุมทั่วประเทศนะครับสำหรับ PEA เนี่ย วันนี้เป็นวันหยุดคนก็อาจจะชาร์จเยอะหน่อยนะครับปกติผมจะไม่ชาร์จ ใน ตัว on peak นะครับปกติผมจะชาร์จ off peak ก็คือตัวเวลา สี่ทุ่มถึงเก้าโมงเช้านะครับเพราะราคามันจะถูกกันนิดนึงนะครับ จะถูกกันหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นวันถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น ตัว off peak ทั้งวันนะครับก็คือราคาถูกนะครับ ถ้าเป็นตัว rate ผมจำ rate จะชัวร์ไม่ได้นะครับแต่เป็น ตัวการไฟฟ้านี่มันจะประมาณหกบาทนะครับ ถ้าเป็นช่วง ช่วง off peak จะประมาณหกบาท แต่ถ้าเป็นช่วง on peak นะครับก็จะประมาณ เจ็ดบาทเจ็ดสิบนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณ ราคามันจะขึ้นอยู่กับหัวชาร์จนะครับถ้าหัวชาร์จเร็วมันจะแพงนะครับถ้าหัวชาร์จเล็กมันก็จะถูก ในเมืองไทยนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ระดับนะครับแต่ที่ผมเคยเจอผมเจอมาทั้งหมดสามระดับก็คือ หัวยี่สิบห้านะครับแล้วก็หัวห้าสิบ แล้วก็หัวอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้เราที่เราจะมาชาร์จนี่ก็คือตัวหัว ห้าสิบนะครับเลือกไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราอยู่ที่สระแก้วก็คือตรงนี้นะครับนี่เลยปั๊บ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็เลือกบอกนะครับอ่ะ จะขึ้นว่าสระแก้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะดับเครื่องแล้วก็ จะ ชาร์จรถกันนะครับ ชาร์จก็ไม่ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวผมพาไป เอากุญแจออกมาก่อนนะครับ ปึ๊บโอเค แบตอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เรามาชาร์จนี่ ตัว บี ทู นี่ สเปคของรถก็คือ สามร้อยแปดสิบ นะครับแต่วิ่งจริงได้ประมาณสัก สามร้อยโลนะครับ ถ้าจากอ่า ร้อยถึงอ่า ร้อยถึงศูนย์นะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงๆผมก็จะชาร์จที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวรถยนต์นี่ก็คล้ายๆกับมือถือนะครับ ก็คืออย่าให้ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะขึ้นไฟเตือนนะครับ ผมก็จะกลัว แบตมันเสื่อมนะครับผมจะไม่ให้ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เราเหลือ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะดับเครื่องนะครับดับเครื่องก็กดปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดับเครื่องกดปุ่มนี้ หลังจากนั้นเราก็ มาเปิดนะครับ ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จของ Neta จะอยู่ด้านหน้าซ้ายนะครับ หน้าซ้ายเอาถอด มานะครับ มาปึ๊บ แล้วก็เอาหัวชาร์จที่จะชาร์จนะครับมันมีทั้ง DC ทั้ง เอ ซี นะครับ ของเราก็จะเป็นหัวตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าผมจะจอดรถห่างไปนิดนึงนะครับ ปึ๊บอ่ะตรงนี้นะครับ ก็เสียบใส่แล้วนะครับเนี่ย ปึ๊บนะครับเรียบร้อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะมากดชาร์จผ่านแอปนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ร่มๆก่อน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นที่ให้รอนะครับ ทำไว้ค่อนข้างจะดีนะครับ การไฟฟ้าสระแก้วนะครับ เปิดให้ดูนะครับ เราต้องเติมเงินไว้นะครับเพื่อจะรอ ชาร์จนะครับ เราก็ของเราก็จะเป็น หัวชาร์จจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวหัวชาร์จก็คือตัวนี้นะครับ ซี ซี เอส สองนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบนะครับตัวหัวห้าสิบ เราก็จะกดนะครับ มันก็จะขึ้นบอกนะครับนี่ครับเราเสียบไปแล้วว่ามีเข้ากี่กิโลประมาณนี้ครับ ก็จะกดนะครับกดเริ่มชาร์จปั๊บนะครับ เรากำลังเตรียมชาร์จนะครับ เขาก็จะขึ้นบอกนะครับว่า ชาร์จไป แบตเราเหลือเท่าไหร่ชาร์จไปกี่ กิโลนะครับ กี่กิโลวัตต์แล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ มันผ่านสัญญาณนะครับ ผ่านสัญญาณเดี๋ยวเรากำลังเตรียมชาร์จนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ PEA แล้วก็ระบบก็ไม่ค่อยรวนด้วย ผมก็เลยจะใช้ PEA ซะส่วนใหญ่นะครับ ราคาก็ไม่แพง ค่าปตทนี่มันนั่นนะ โอ้ ไม่สามารถเริ่มการชาร์จได้ ตกลงไม่รู้ติดอะไรนะครับ อืม เดี๋ยวผมไป ลองดูที่เครื่องใหม่นะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ ตู้ PEA สระแก้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองหัวจ่ายนะครับ มีสองตู้นะครับ เป็นตู้ห้าสิบนะครับ ห้าสิบกิโลวัตต์ ตัว Neta V นี่รองรับการชาร์จเร็วที่ห้าสิบกิโลวัตต์นะครับ แต่ว่าเวลาชาร์จจริงๆอ่ะ เขาก็จะให้เข้าแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือรับได้ที่สี่สิบห้านะครับ ดังนั้นเวลาผมเลือกที่ชาร์จสำหรับ Neta V นะครับ วี ทู นี่ ผมจะเลือกตัวห้าสิบก่อนนะครับ ก็คือห้าสิบเข้าเต็มที่ก็คือสี่สิบห้านะครับ แล้วถ้ามันไม่มีตู้ห้าสิบนะครับ ผมก็จะเลือกตู้ยี่สิบห้านะครับ แต่ถ้าตู้ยี่สิบห้าไม่มีนะครับ ผมถึงจะไปเลือกตัวตู้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็คือตัวยี่ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบนี่คือจ่ายไฟเร็วจ่ายไฟแรงครับ แต่ว่า รถเราอ่ะมันก็รับได้แค่สี่สิบห้าแค่นั้นแหละนะครับ ดังนั้นอ่ะผมจึงจะเลือกตัว ห้าสิบมาอันดับหนึ่งครับ ตัว ตัวจ่ายไฟเร็วจ่ายไฟแรงมันก็จะคิดแพงนะครับเรทราคาเนี่ย ตู้ยี่สิบห้าจะถูกสุดนะครับ ตัวรองลงมาก็จะเป็นตู้ห้าสิบนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตู้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับพูดง่ายๆก็คือ ยิ่งเร็วยิ่งแพงนะครับ ยิ่งเร็วยิ่งแพงนะครับหลักของมันเป็นในลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าบางครั้งคนก็ขี้เกียจ รอในการชาร์จนะครับ ก็อาจจะเป็นไปเลือกตู้ หนึ่งร้อยยี่สิบแทนนะครับเพราะว่าตัวยี่สิบห้ามันจะจ่ายช้านะครับ รถเราเนี่ยรับได้ที่ความเร็วสี่สิบห้านะครับ ถ้าไปชาร์จตู้ยี่สิบห้ามันก็เข้าแค่เต็มที่ก็แค่ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับมันก็จะช้านะครับ บางครั้งรอไม่ไหวนะครับ แต่ว่าตัวใหม่ๆนะครับตัวตัวเป็นตัวชาร์จเร็วนะครับสำหรับ รถ อี วี รุ่นใหม่ๆนะครับตัวที่ผมมองไว้รุ่นถัดไปก็คือเป็น Neta X นะครับ Neta X นี่จะรองรับที่ความเร็วหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ชาร์จเร็วเป็นสองเท่านะครับของ วี ทู นะครับหมายความว่าถ้า วี ทู ใช้เวลา ชาร์จ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัว Neta X นี่ก็จะชาร์จแค่ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ครึ่งๆนะครับ นี่คือความเร็วในการ ชาร์จนะครับของแบตรุ่นใหม่นะครับ รถ อี วี รุ่นใหม่จะชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ จะทำให้คนเรานะไม่ต้องมานั่งรอนานนะครับ เพราะบางครั้งรอนานอาจจะเบื่อนะครับ เบื่อ แต่จริงๆแล้วถ้าประมาณสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีก็เหมาะกับการไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปกินข้าวได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะครับว่า เราชาร์จไป กี่นาทีแล้วนะครับ ลดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เดี๋ยวดูสิ อืม อันนี้เราก็ชาร์จมาแล้วทั้งหมดอ่า ตามนี้นะครับ สิบสอง นาทีนะครับ เราชาร์จมาแล้ว สิบสอง นาที แบตก็มาอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราชาร์จที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเข้าก็คือ สามสิบเก้า กิโลวัตต์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลย แต่ว่าพอไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วมันก็จะลดลงนะครับ จาก สามสิบเก้า อาจจะเหลือประมาณสัก สามสิบสอง นะครับ ถ้าถึงตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะช้าลงไปอีกนะครับ เหลือประมาณสัก สิบเจ็ด นะครับ ที่ผมเคย ลองทดสอบดูนะครับ ดังนั้นถ้าจะอันนี้จริงก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเรามีระยะทางที่เรา คิดไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าเออ ไปประมาณไหนยังไงนะครับ ระยะทางที่ชัดเจนนะครับ เราก็ชาร์จแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ อันนี้ผมน่าจะชาร์จที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ จะได้เร็วเราจะได้เดินทางต่อนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ จากนี่ไปประโคนชัย แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจบอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาก็ผ่านมาประมาณสัก ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แบตเราได้กี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวแบตเราได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ปึ๊บนี่ครับ PEA นะครับแท็บ PEA ปึ๊บ เราชาร์จมาแล้ว ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ จะ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว เราเริ่มชาร์จที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าตอนนี้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับโอเคแล้วความเร็วก็ลดลงไปเหลือเจ็ดกิโลวัตต์นะครับ โอเคเราก็จะหยุดจ่ายนะครับ หยุดการชาร์จนะครับปั๊บ หยุดการชาร์จที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับ จากเอ่อ ห้าสิบสามนะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ตู้ห้าสิบกิโลวัตต์นะครับ ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับตัว Neta วี ทู นี่ เต็มที่ก็วิ่งได้ประมาณสักสามร้อยนะครับสามร้อยกิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเราต้องเผื่อไว้นะครับสามร้อยนั่นคือกรณี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ใช้จนเหลือศูนย์นะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่า ใช้ไปเท่าไหร่อะไรยังไงมั่งนะครับ ชาร์จครั้งนี้ก็หนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่บาท สิบห้ากิโลวัตต์ ปึ๊บจ่ายนะครับตกลง ตกลงการจ่ายเงินนะครับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปถอดออกได้นะครับ ที่ชาร์จเพียบเลยนะครับสำหรับใครที่ เกรงว่าเออไปเทศกาลแล้วจะมีที่ชาร์จหรือเปล่านะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าที่ชาร์จมีเยอะมาก ตู้ตัวที่โชว์นี่เฉพาะ P พี อี เอ นะครับ เฉพาะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแต่จริงๆแล้วที่ชาร์จมันจะมีหลายที่นะครับมีหลายแอปให้ชาร์จนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะยืนหนึ่งก็คือตัว พี อี เอ นะครับแล้วเป็นตัวรองลงมาถึงจะเป็น ปั๊มปตทนะครับ อี วี Station นะครับ นี่นะครับของเราเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ที่สระแก้วนะครับแล้วเรานี่ครับตรงที่เราเล็งไว้นะครับตรง ประโคนชัยนะครับผมเล็งไว้แล้วแหละว่าผมจะไปตรงนั้นก็ว่างนะครับตรงนั้น ตัว วี ทู นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ประมาณสามร้อยกิโลนะครับดังนั้นน่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ประมาณ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่วิ่งได้ประมาณสักสามสิบนะครับแต่ว่าเราวิ่งจริงก็คือเก้าสิบไปถึงยี่สิบนะครับเราจะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการวิ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่า จะวิ่งได้ประมาณสองร้อยสิบกิโลเมตรนะครับแต่ว่าเราลบออกไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบโลนะครับเราต้องเผื่อไว้อย่างนั้นนะครับ เราจะเอาไปเป๊ะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นบางครั้งเรา ต้องขับขึ้นทางลาดชันอย่างนี้นะครับมันก็จะกินไฟนิดนึงนะครับ